R15 นะครับ สายโหลดขับแบบมอเตอร์คอร์สได้ไหมครับ ดูเอาครับ ตัวโหลดหักเลยครับ ขับแบบมอเตอร์คอร์ส ท้องแตกด้วยครับ นี่ ก่อนซื้อตัวโหลดดูให้ดีด้วยนะครับ ล้อก็ขูดนี่เลยครับ มังกร เลยต้องใส่เป็นของเดิมตัวนี้ไปก่อนครับ ของเดิมสุดยอดมากครับ ยกล้อเท่าไหร่ก็ยังไม่หักเลยครับ เหล็กหนา 5 มิลได้ครับ สุดยอดครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวโหลด ดูให้ดีก่อนซื้อนะครับ ไม่งั้น จะเป็นแบบนี้ครับ ท้องแตก สุดยอดครับ ไปแล้วครับ